มือใหม่ TikTok Shop Creator เริ่มต้นอย่างไรไม่ให้หลงทางในดง TikTok สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ เมนูตรงนี้มีอะไรก็ฝากกดนะครับ แล้วก็แชร์ไปที่สตอรี่ของคุณ ติดตามช่อง นายตุ๊กด้วยสาระดีๆมีที่นี่นะครับ มือใหม่นะครับที่เข้ามาต้องการสร้างได้กับในหน้า TikTok หรือว่า TikTok Shop เนี่ยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเริ่มต้นเนี่ยนะครับมีเลยก็คือหนึ่งนะครับไปศึกษากฎชุมชนของ TikTok มี หก ข้อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาแนบไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปดูได้ แล้วก็ใต้คลิปนี้เนี่ยนอกจากมีกฎชุมชนแล้วนะครับ จะมีคลาสเรียนสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพ ใครอยากเก่ง ใครอยากมีวิธีการทำเงินมากกว่า สามถึงสี่ ช่องทางบนโลกออนไลน์ที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ดูใต้คลิปนี้ อ่ะ สองนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือห้ามไปตามมาตามกลับ แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสผู้ติดตามนะครับ ไม่ต้องโฟกัสเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับ ไม่ต้องไปโฟกัสผู้ติดตาม ไม่ต้องโฟกัสเพื่อนนะครับ สาม นะครับ ศึกษาวิธีการทำคลิป การตัดต่อคลิปนะครับ ทำคลิปไม่เป็นให้ดูใน TikTok หรือว่าหาดูใน YouTube ครับ มีคนสอนเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งอยู่ในหน้าไลฟ์สด วันนี้หลายๆคนเนี่ยนะครับ บอกว่าตัวเองทำไม่เป็นทำไม่เก่ง แต่ผมเห็นเอาเวลาไปนั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องไลฟ์สดเป็นเป็นวันๆ เป็นเดือนๆ เป็นปีๆนะครับ ผ่านมาหนึ่งปีก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะว่าเรามัวแต่ไปนั่งเฝ้านะครับ วันนี้เราไม่เก่งเรื่องอะไรครับ ใน TikTok มีคนสอนเยอะนะครับ มีคลิปสอนเพียบเลย ใน YouTube ก็มีสอนเพียบเลย ผมเองคนเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาหาความรู้ตลอดครับ อะไรไม่ไม่รู้ผมก็ค้นหา ผมก็เสิร์ชหาแล้วก็เรียนนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือข้ออ้างก็คือหกเลยครับ เลิกมีข้ออ้างให้กับตัวเอง วันนี้ทุกคนมีข้ออ้างให้กับตัวเองหมดเลย ไม่เก่งอย่างนั้น ไม่เก่งอย่างนี้ อายุเยอะบ้างนะครับ ทำไม่เป็น ไม่มีความรู้ วันนี้ไม่มีใครเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วเก่งมาแต่กำเนิดครับ แต่ทุกคนที่เขาเก่งได้เขาเกิดจากอะไร เขาเกิดจากการที่เขาขยันเรียนรู้ศึกษาครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากเก่ง คุณต้องเลิกนะครับ ที่จะมีข้ออ้างให้กับตัวเอง แล้วหันออกมาทำคลิปนะครับ เจ็ด อยากขายของได้ใน TikTok ต้องทำคลิป ต้องทำคลิปเลย เพราะ TikTok นะครับ วัดผลนะครับ การที่คุณจะขายของได้นะครับ จากการทำคลิป ถ้าคุณทำคลิปไม่ผิดกฎชุมชนนะครับ เอ ไอ เนี่ยมันจะนำส่งคลิปคุณไปยังฟีดสาธารณะ ซึ่งมีผู้คนมากมายใน TikTok นะครับ เขาก็จะเห็น แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ทำคลิป คุณมัวแต่แต่บ่นว่าทำไม่เป็นนู่นนี่นั่น ก็ไม่มีใครเห็นฟีดคุณนะครับ แปด คุณต้องทำคลิปและขึ้นไลฟ์สด ถ้าใครอยากเป็นสายไลฟ์สดครับ ไลฟ์สด ไลฟ์สดเพื่อดันฟีด ดันคลิปช่องตนเอง แล้วก็สร้างตัวตนนะครับ เพื่อให้มีคนเนี่ยอาจจะมาจ้างคุณบ้าง หรือคุณขายสินค้าหน้าไลฟ์สดเองบ้างนะครับ อันนี้คือประมาณนี้นะครับ แล้วเก้าเลยนะครับ เก้าเลยข้อนี้สำคัญ วินัย ในตนเองครับ เลิกนะครับไป เฝ้าไลฟ์สดคนดัง โค้ชครูกูรูดังคนดังต่างๆ ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าไม่มีประโยชน์คุณไปนั่งเฝ้าเขา ได้อะไรไม่ได้อะไร นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากนะครับเก้าข้อที่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวข้อสำคัญสำหรับมือใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอีกเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้นะครับฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยก็จะรู้นะครับว่ามือใหม่ต้องทำอะไรนะครับ